สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการฝากเงินเข้าในแอป Stang Pro นะคะ หลังจากเราล็อกอินเข้าระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดมาที่หน้าแรกนะคะ เสร็จแล้วกดตรงฝากเงินค่ะ ระบบจะพาเรามาหน้านี้นะคะ เราจะฝากเป็นเงินสดเงินบาท เพราะฉะนั้นกดเข้าไปที่เงินบาทได้เลยค่ะ ระบบจะบอกว่าให้ฝากเงินแบบทันทีหรือทำการโอนเงินบาทไปยังธนาคารของ Stang Pro เราเลือกได้เลยนะคะว่าเราจะเอาแบบวิธีไหนนะคะ แต่วิธีที่จะทำให้ดูตอนนี้จะทำวิธีฝากแบบทันทีนะคะ ก็กดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นใส่จำนวนเงินค่ะ สมมุติว่าวันนี้เราจะลองฝากสักหนึ่งร้อยบาทนะคะ พิมพ์เข้าไปหนึ่งร้อยบาทแล้วกดต่อไปค่ะ จากนั้นระบบจะมาหน้านี้นะคะ ให้เราทำการบันทึก คิว อาร์ Code นะคะ กดตรงนี้ได้เลยนะคะ บันทึกลงมือถือของเราเลย หลังจากบันทึกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เราไปแอปธนาคารที่จะทำการโอนเงินได้เลยค่ะ เข้าแอปมาได้เลย หลังจากที่เราเข้าแอปมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราฝากช่องทางด่วนนะคะ ให้กดตรงจ่ายบิลค่ะ ใส่รหัสผ่านเข้าแอปนะคะ จากนั้นไปช่องทางด่วนพิเศษก็คือสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ กดเข้าไปตรงนี้ค่ะ แล้วให้ไปเลือกรูปที่เรากดเซฟลงมาเมื่อกี้นะคะ ก็กดเข้าไปตรงรูปภาพ แล้วก็กดตรง คิว อาร์ Code ได้เลย จากนั้นกดต่อไป ระบบก็จะทำการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ หนึ่งร้อย บาทจ่ายเข้าไปให้กับบริษัทสตังคอร์ปอเรชั่นนะคะ ต่อไป อ่ะ กดถัดไป ระบบก็จะถามเพื่อความชัวร์ว่าเราจะโอนเงิน หนึ่งร้อย บาทใช่ไหม อ่ะ ใส่บันทึกนิดนึงนะคะ Stang Pro จะใส่บันทึกไม่ใส่ก็แล้วแต่เรานะคะ เสร็จแล้วกดยืนยันค่ะ จากนั้นแอปเขาก็จะตัดเงินของเราออกไปนะคะ แล้วเราก็ไปเข้า Stang Pro ของเราค่ะ อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน กดไปที่หน้าหลักได้เลยนะคะ กลับเข้าไปหน้าหลักค่ะ ไปดูว่าเงินเข้ามาหรือยังนะคะ วิธีการเช็คเงินของเรานะคะ ว่าเงินมาหรือยังก็คือกดตรงนี้ค่ะ คำว่ายอดสุทธิค่ะ เสร็จแล้วมันจะปิดตาอยู่เนาะ ให้ทุกคนกดตรงลืมตาเนี่ยนะคะ กดลูกตาลืมตาก็จะเห็นยอดเงินของเราค่ะ อ่า เงินเข้ามาแล้วนะคะ เมื่อกี้ก่อนที่จะทำการฝากเงินมีอยู่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท นี่ฝากเพิ่ม หนึ่งร้อย ก็เป็น ห้าพันแปดร้อย บาทนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการฝากเงินสดเข้ามาใน Stang Pro ค่ะ